จะไปรบกับใคร สมมติจะมีคนมารุกรานคนผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วย แล้วอีกอย่างนี้ตอนนี้มันเป็นเรื่องของอาวุธ ไอ้ประเทศที่มันอยู่ใกล้ๆกันที่มันเคยทะเลาะกันมันไม่ทะเลาะกันแล้ว ทุกวันนี้ลดกองทัพได้ลดกองทัพได้บางประเทศไม่ต้องมีกองทัพก็ด้วยซ้ำไป ถ้าผู้นำฉลาดพอ มันคือเรื่องกฎกติกาสากล มันคือเรื่องระเบียบโลก ยิ่งประเทศเล็ก ๆ อย่างพวกเรายิ่งต้องฉลาด สามารถที่จะทำให้ประหยัดงบกองทัพไปเยอะทหารมีไว้ทำไม
บางท่านบอกว่า มีทหารไว้ทำไม <laughs> จริง แม่ทัพก็น้อยใจ ได้แต่เสียใจ ไปบ่นกับต้นเสา ไปตอบโต้เขาก็ไม่ได้ว่าเขาเป็นไม่รู้ใครพูดคำนี้ ก็นี่ไงครับ24ถึงวันที่28เนี่ย ฝึกมาทั้งชีวิต รับราชการมาจนจะ น้องๆบางคนบอกว่าผมรับราชการมาจนจะเกษียณแล้วเป็นจ่าแล้วเนี่ย เพิ่งได้รบวันนี้แหละ เพราะเราไม่รู้ว่า มันจะเกิดการรบกันเมื่อไหร่ บางคนบอกว่า ทหารไม่ต้องฝึกมากหรอกถึงเวลาสงครามก็มาฝึก2 วันก็เข้าเลย มันไม่ได้ฝึกง่ายๆนะครับ ฝึกความอดทนของคน ฝึก เทคนิคในการใช้อาวุธ ขับรถถังปืนใหญ่ ต้องมีเข้าโรงเรียน แล้วก็ฝึกอยู่นั่นแหละฝึกอยู่นั่นแหละ อย่างเงี้ยอย่างน้องๆเขาสูญเสียไปใน15 ท่านเนี่ยเราก็ฝึกคนทดแทนอีก คนที่เขาจะโดดร่มได้เนี่ย คนที่เขาจะฝึกความอดทนมาจน เข้าตีกลางคืนในบรรยากาศเงียบสงัดเนี่ย คืบคลานไปหาข้าศึกเนี่ย มันฝึก2 วันไม่ได้นะไม่ได้ ต้องอดทนต้องสั่งสม ทักษะพวกนี้ไว้ ปฏิบัติทันทีเมื่อมีเหตุการณ์ แล้ว ในห้วงที่มันไม่มีรบทำอะไร ทหารไม่เห็นทำอะไรเลยพวกมึงกูขับผ่านค่ายทำอะไรกันวะแต่ละวัน โอ้ยมึงก็พูดให้กู น้อยใจอีกแล้ว ก็ฝึกไง เอ้าฝึกทั้งหมดเลยเหรอส่วนหนึ่งก็ไปช่วยชาวบ้านไง ไฟไหม้ น้ำท่วมที่เชียงรายตอนนี้ไปแล้วทหารช่างไปแล้ว ไฟไหม้เขาใหญ่ แม่ทัพก็ต้องนั่งฮอขึ้นไปไปดู ไปนั่งคุยกับท่านผู้ว่าในอำเภอผบ.เหตุการณ์ท่านในอำเภอเป็นผู้เหตุการณ์ท่านทำอะไรถึงจะดับได้เล่าให้ฟังหน่อย ผมเอารถดำน้ำรถน้ำคันนี้มา2 คันครับเอานั้นขึ้นไม่ไหวยอดเขาทำไงผมไม่มีอุปกรณ์ครับเอาก็เอาฮอมา ขอฮอกองทัพบกแบกถังน้ำมาเทใส่ ทหารมีไว้ทำไม